วิธีการสร้างแมปสร้างยังไงไปดู วิธีแรกให้โหลด Roblox Studio แล้วให้เข้าไป เข้ามาแล้วให้กดด่านตัวเอง รอแป๊บหนึ่ง รอสักพักหนึ่ง แล้วเราก็จะเข้ามาแล้ว วิธีการเสกของเสกยังไง ไปดู นี่สมมติ โอ๊ยแป๊บนึงนะ สมมติเอาแป๊บแป๊บแป๊บ สมมติเราจะเสกบ้านอันนี้ แล้วก็กด นี่ แค่นี้แล้วก็กดได้แล้ว นี่ สวยสดงดงาม แล้วทุกคนก็เกิดอยากทุกคน อันนี้มันยังเล่นไม่ได้ 100% ให้ทุกคน ออกจากอันนี้ หน้านี้ แล้วให้เข้า Roblox ธรรมดา แล้วให้ทุกคนเข้าไปที่ตัวละครตัวเอง แป๊บหนึ่ง ให้เข้าไปที่ตัวละครตัวเอง แล้วเป็นหน้านี้ให้ทุกคนกดดูโปรไฟล์ของ แล้วก็ให้ทุกคนกดมาตรงนี้ แล้วก็ให้ทุกคนกดมาตรงจุดๆตรงนี้ แล้วนี่คือแมปของเรา กดเข้าไป กดเล่น รอสักพัก ทีนี้เราก็เข้ามาแมปพวก ทีนี้เราก็เข้ามาแมปเราได้แล้ว ดูยังไงว่าเป็นแมปเรา นี่คือแมปพวก ก็กด นี่คือรูปค้อน ก็กด ใครสร้างแมปแล้ว จะมีรูปค้อน แล้วจะได้รู้ว่าเป็นผู้พัฒนา แล้วเรามาดูแมปเราว่าเรามียังไงมั่ง แมปเรามีรถด้วยนะ นี่ขับได้ แมปเรามีรถด้วย แล้วก็มีรถคันนี้ ขับได้เหมือนกันนะ แล้วนี่คือในวัด ในวัดยังไม่มีอะไร ตรงนี้สามารถนั่งได้ ใครอยากเล่นจอย ใครอยากเล่น เข้ามาเลย ชื่อว่าแมปกบ อ้าว แล้วนี่คือบ้านสวยมาก เข้ายังไงวะเนี่ย เอาเป็นว่าผม นี่ก็จะเป็นบ้านอีกบ้านหนึ่ง นี่มีต้นกล้วย นี่เป็นบ้านแบบนี้ โคตรสวย โคตรงาม โคตรอันตราย มีเตียงนอนด้วยสามารถนอนได้ แล้วก็เป็นแบบนี้นะ ต่อไป บ้านนี้ บ้านนี้ก็ไม่มีอะไร มืดมืด น่ากลัว ต่อไปบ้านหนึ่ง บ้านนี้ บ้านนี้ไม่มีอะไร สำหรับการสอนสร้างแมพก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไร ก็ขอให้ทุกคนสร้างแมพกับมีเฮมีชัยไปแล้ว บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า